รถเก๋งสีขาวถูกตำรวจสกัดจับบนถนนในตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเมื่อ 5 วันก่อนขณะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดบึงกาฬ ท้ายรถพบลิงแสม27 ตัวบรรจุอยู่ในถุงตาข่ายสีฟ้าหลายถุงหนึ่งในนั้นตายแล้ว จากคำให้การของผู้ต้องหาชาย2คนที่ถูกจับพบว่าลิงแสมทั้งหมดถูกจับมาจากจังหวัดกาญจนบุรีและลพบุรีส่งขายให้ผู้รับซื้อคนหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬในราคาตัวละ 9,500 บาท หากลิงชุดนี้ส่งถึงมือผู้รับซื้อทั้งหมดจะถูกส่งไปยังประเทศลาวผ่านช่องทางธรรมชาติ จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินและข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของผู้ต้องหาตำรวจกองกำกับการ 5 บก.ปทส.พบว่าคดีที่จังหวัดอุดรธานีเกี่ยวข้องกับ2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และเป็นกลุ่มขบวนการเดียวกัน 6 มีนาคมจังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหา2คนลักลอบขนลิงแสม47 ตัวไปยังประเทศลาว และคดีลักลอบขนส่งลิงแสม44 ตัวไปยังประเทศลาวเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่จังหวัดอุดรธานี มีข้อมูลว่าขบวนการค้าลิงแสมข้ามชาติกลุ่มนี้ไม่ได้ทำเพียงแค่ 3 ครั้ง เจ้าหน้าที่พบว่าเฉพาะรถกระบะของกลางทะเบียนกรุงเทพที่ใช้ลักลอบขนย้ายลิงแสมในคดีวันที่ 6 มีนาคมทำให้รู้ว่าขบวนการใช้รถคันเดียวกันนี้ขนย้ายลิงแสมมาแล้ว 14 ครั้ง โดยพบเส้นทางวิ่งรถจากจังหวัดราชบุรีและนครปฐมมุ่งหน้าไปยังจังหวัดหนองคายตั้งแต่ 18 พฤศจิกายน 2565 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2566 ข้อมูลการสืบสวนพบว่าลิงแสมที่ถูกจับจากสถานที่ต่างๆจะส่งขายให้นายหน้าคนหนึ่งทำหน้าที่รวบรวมก่อนขายต่อไปยังประเทศลาว นายหน้าค้าลิงแสมรายนี้ตำรวจไม่พบความเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้าลิงแสมไปประเทศกัมพูชา
ในเบื้องต้นเนี่ยเราสันนิษฐานว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยน่าจะรู้จักกัน แต่ในทางที่การก่อเหตุร่วมกันเนี่ยเรายังไม่พบลิงส่วนใหญ่เนี่ย ที่นำในกลุ่มเนี่ยที่จับมาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ใน ภาค 7ในภาคส่วนภาค 7คือจังหวัดตั้งแต่สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ลงไปยัง ประจวบคีรีขันธ์ ลงไปสุราษฎร์หรือถึงบางครั้งอาจจะลงชุมพรเลยครับ แล้วก็จะมีการนำเลียง ไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยผ่านทางช่องทางแถวหนองคายครับ
วันที่ 9 มิถุนายนเพียงวันเดียวมีคดีจับผู้ลักลอบค้าลิงแสมเพื่อส่งออกถึง2ราย คดีแรกจับกุมชาย2คนพร้อมของกลางลิงแสม48 ตัวที่จังหวัดชุมพรขณะขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพผู้ต้องหารับจ้างขนลิงแสมได้เงินคนละ 20,000 และ 5,000 บาทจากจังหวัดสตูลไปส่งให้ชายคนหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลเพิ่มเติมว่ามีปลายทางส่งออกไปยังประเทศลาวหรือไม่ อีกคดีที่จังหวัดระยองตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหา2คนพร้อมลิงแสมของกลางกว่า30ตัวรับสารภาพว่าส่งให้นายทุนที่จังหวัดหนองคายก่อนลักลอบนำออกไปประเทศลาวตำรวจระบุว่านอกจากเครือข่ายลักลอบส่งลิงแสมไปประเทศกัมพูชาแล้วหลายคดีที่ถูกจับในช่วงปีนี้เกือบทั้งหมดเป็นการลักลอบส่งไปประเทศลาวรพัฒน์สิทธิ์ภัทรสิริชัยศิลป์ ThaiPBS รายงาน